กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกท่าน ครับมาพบมาเจอกันเสาร์ของวันอาทิตย์ ครับขออภัยวันเสาร์ครับมื้อนี้วันเสาร์ เมื่อวานวันศุกร์แอดวิไลกะลงมือลงเว้น ครับวันเสาร์ที่ 17 นะครับมื้อนี้ เมื่อวานนี้รัฐบาลประกาศผลแนวทางครับเป็นที่เรียบร้อย รางวัล3ตัวบนนะครับ309นะครับ ล่าง87เมื่อวานนี้หลังรัฐบาลประกาศผลนะครับทางแอดวิไลก็ได้ สรุป ตัวเลขแนวทางให้ FC ได้ติดตามกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือแนวทางที่เขานะครับก็มีแนวทางของ พ่อกล้วย นะครับเป็นอายุของพ่อกล้วย ที่แอดวิไลได้สรุปให้เบิ่งนะครับหลังจากกลับมาจากจังหวัดอุดรนะครับ เป็นแนวทาง ทำพิธี เผาศพพ่อกล้วยนะครับ อายุพ่อกล้วยก็ได้ นะครับ109 ปีนะครับแอดวิไลก็ได้ลงให้ FC ได้ติดตามกัน เป็นที่เรียบร้อยครับเช้านี้ แอดวิไลอยู่บ้านสวนนะครับ ยังบอกกลับเข้าหมู่บ้านนะครับวันเสาร์ นะครับมื้อนี้เพราะว่าช่วงประมาณ ช่วง เพนๆนะครับก็ได้มี คุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นญาติกันนะครับ เพิ่นจะมาถวายนะครับ โรงเย็นนะครับให้สำนักสงฆ์ นะครับอุทัยธรรม ก็เลยนะครับมื้อนี้ ช่วงเพนๆนะครับแอดวิไลก็จะได้ไปร่วมงานนะครับ เป็นซึ่งเป็นญาติพี่น้องกันนะครับเพิ่นจะมาถวาย นะครับโรงเย็น และก็เครื่องอัฐบริขารต่างๆครับก่อนจะไปทำธุระปะปังนะครับคือเก่าคือเดิมนะครับ มีตัวเลขแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องกัน นี่เป็นผลเมื่อวานนี้นะครับ ฝนตกแห้งช่วง เมื่อคืนวานนี้นะครับ ช่วงประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่าๆนี่ครับน้ำเมื่อกี้นี้แอดวิไลกามาจับแมงดานะครับเพราะว่าถ้าเป็นฝนแรกนะครับ ทางอีสานเขาก็จะมีแมงดามาว่างไข่ ได้อยู่4-5 ตัวนะครับได้อยู่4-5 ตัว นะครับเอาไปทำแจ่วแมงดากันนะครับ นี่ก็เขา เกิดแล้วนะครับที่แอดวิไลวานนะครับข้าวเกิดแล้วนะครับ มาในคลิปนี้นะครับอ่อนงลัก ได้ส่งตัวเลขแนวทางนะครับมาให้ เป็นที่เรียบร้อยถือว่าต่องวดกันเลยนะครับ หลังจากแนวทางนะครับ อ่อนนงลักนะครับเข้า7นะครับเข้าล่างเพราะว่าอ่อนนงลักนี่เป็นเด่นล่างนะครับ7มาเต็มๆ ครับเช้านี้นะครับคิดว่าอากาศน่าจะร้อนอบอ้าวแน่นอนนะครับบรรยากาศ แดดแต่เช้ากันเลยนะครับ กระเจียวหวาน นี่คือกระเจียวหวาน ปลูกไว้นะครับเป็นดอกแล้วออกดอกแล้วนะครับกระเจียวหวาน ครับ จะไปทำกินกับ น้ำพริกแจ่วแมงดานะครับนี่ดอกหนึ่ง นะครับ ดอกนี้เทาแล้วแก่แล้ว ครับนี่ เอาดอกที่หนุ่มๆนะครับ ปลูกไว้ได้ 2-3 ปีแล้ว FC ปลูกไว้บนคันนานะครับ กระเจียวหวาน สายน้ำผึ้งนะครับ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับจะพาคุณพ่อคุณแม่นะครับเข้าไปเบิ้ง นะครับตัวเลขแนวทางนะครับของ อ.นงลักษ์นะครับเพิ่นได้ส่งมาให้ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวเลขแนวทางงวดนี้จะเดินต่อเนื่องบ่ เฮาก็มารอติดตามกันนะครับ สำหรับอ.นงลักษ์นะครับ ครับก็ไปเบิ้งน้ำกันนะครับ เดี๋ยวทายถ้ำให้เบิ้งกันแบบสดๆ ครับนี่เป็น งวดที่ผ่านมาก็คือพึ่งมือว่านนี้เองนะครับเด่นล่างครับของอ.นงลักษ์นะครับ ได้มาที่5 6 7นะครับปรากฏว่า7มานะครับ7มา นี่ครับ เลขวิ่งแอดวิไลยังไม่ได้สรุปให้ FC เบิ้งนะครับ7มานะครับ ลงให้ตั้งแต่วันที่4นะครับนี่คือหลักฐานการลงแนวทางนะครับลงให้ตั้งแต่วันที่4พฤษภาคม68นะครับ แอดวิไลลงให้นะครับมือนี้ นงลักได้ส่งมาให้แล้วเอามดแดง มดส้มครับมดแดงส้มกัด ย้ายสถานที่ก่อนครับ มดแดงส้มกัด นะครับเพราะว่าห้างมดแดงอยู่เงาม่วง ครับอนงลักษ์16พฤษภาคม68นะครับเด่นไปที่5กับ7 5 6 7นะครับเด่นมา5 6 7นะครับเด่นมา3ตัวปรากฏว่า7มา ล่างแตก8 7นะครับ งวดนี้อนงลักษ์ได้ส่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเข้ามาเบิ่งกัน ตัวเลขแนวทางก็มี FC คอมเมนต์มารอคอยกันอยู่นะครับ นี่คืองวดที่ผ่านมานะครับเอาโชว์แล้วนะครับ <coughs> สถานที่ห้องไกลทำกันแบบสดๆงวดนี้นะครับ เด่นล่างได้มาที่ ครับเด่นล่าง เป็นล่างอย่างเดียวนะครับอ.นงลักษ์ งวดนี้ได้มาที่ เขียนตามเลยนะครับ3 4 5ครับ ได้3 4 5ครับงวดนี้ ลงหลักฐานให้พร้อม วันนี้ลงให้วันที่ ครับวันนี้วันที่17นะครับวันเสาร์ที่17ครับลงให้วันที่17หลังจาก รัฐบาลประกาศผลเสร็จ นะครับ นงลักษ์นะครับคำนวณมาให้ทันทีเลย17พฤษภาคม68นี่คือมือลงแนวทางนะครับ งวดประจำวันที่1มิถุนายนเบิ้งให้ดีนะครับงวดวันที่1เด้อครับแต่ว่าไอ้นี่เป็นหลักฐานการลงแนวทางนะครับเขียนไว้ เพื่อเป็นหลักฐานนะครับ งวดนี้เด่นล่างนะครับอนงลักษ์ได้มาที่3 4 5นะครับ งวดที่ผ่านมาได้มา5 6 7ปรากฏว่าแตก8 7นะครับ นี่คือสคริปต์เก่าเอามาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่ง16พฤษภาคม นะครับงวดนี้ได้3 4 5ฝากแชร์ออกไปนะครับ ให้กำลังแรงใจอ.นงลักษ์นำนะครับฝากคำแชร์ออกไป สุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปคลิปหน้า จะเป็นสำนักไหนจะส่งมาอีกนะครับแอดวิไลจะรีบลงให้ทันทีอายุดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ